ว่ากันว่าความทรงจำแห่งความรักของจังหวัดนี้ไม่ได้ถูกสร้างแค่บนแผ่นดิน แต่เกิดขึ้นลึกลงไปใต้สมุทร วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปสัมผัสมนต์เสน่ห์ของทะเลตรัง ดินแดนที่คู่รักจากทั่วโลกเลือกมาสร้างความทรงจำอันล้ำค่า กับสถานที่ที่ได้รับการขนานนามว่าชายหาดที่สวยติดอันดับโลก ดำดิ่งลงไปชมประติมากรรมลับใต้ทะเลที่ซ่อนตัวอยู่ และที่นี่นะครับไม่เพียงเป็น location สำคัญของละครดังหนึ่งในร้อยแต่ยังเป็นสถานที่ถ่ายทำของภาพยนตร์ระดับโลก Jurassic World ภาคสี่อีกด้วย แต่เรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับไม่ได้จบเพียงแค่ในทะเลนะ ที่นี่ครับยังมีเมืองท่าโบราณเก่าแก่ ล่องแพชมป่าโกงกาง ที่มีฝูงเหยี่ยวแดงนับร้อยตัว พร้อมลิ้มรสอาหารทะเลสดๆ และขนมโบราณที่หาทานได้แค่ที่นี่เท่านั้น เสน่ห์ลับของทะเลตรังกำลังรอให้ทุกคนค้นพบ พร้อมออกเดินทางไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ จาก อี พี หนึ่งนะครับที่ผมพาทุกคนไปสัมผัสเสน่ห์ของตรัง ผ่านทุ่งนาหมื่นสี location สุดโรแมนติกจากละครหนึ่งในร้อย เรียนรู้วัฒนธรรมผ่านผ้าทอ และภูมิปัญญาลูกลม ลิ้มรสอาหาร จี ไอ และอาหารท้องถิ่นที่สะท้อนวิถีชีวิตของคนตรัง เมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องตรังเก้ามื้อ กินกันตั้งแต่เช้าจรดค่ำทั้งหมดนี้นะครับคือความประทับใจใน อี พี หนึ่งครับ มา อี พี สอง นี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปพบกับชายหาดที่สวยติดอันดับโลก ปีคศสองพันยี่สิบสาม ตามรอย location ละครหนึ่งในร้อยดำดิ่งสู่โลกใต้น้ำ ชมประติมากรรมใต้น้ำสุดอลังการ และมาล่องแพชมป่าโกงกาง ชมฝูงเหยี่ยวแดงนับร้อยทริปนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ เริ่มต้นกันที่ location แรกครับ เป็นสถานที่ที่นักแสดงหลักอย่างอนงกับคุณพระต้องมาพายเรือด้วยกัน เป็นซีนที่เต็มไปด้วยความโรแมนติกและความผูกพันระหว่างตัวละครหลัก และที่นี่ก็คือแหลมหยงสตาร์ อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรังครับ แหลมหยงสตาร์เนี่ยครับ เป็นท่าเรือเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน มีความหมายว่าแหลมที่ยื่นไปในทะเล โดยในอดีตนะครับ เคยเป็นท่าเทียบเรือและมีด่านศุลกากร เพื่อใช้ในการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นหัวเมืองชายฝั่ง บริเวณคาบสมุทรมาลายู สิงคโปร์ มาเลเซีย เนื่องจากสภาพพื้นที่ครับเป็นเกาะ มีน้ำทะเลล้อมรอบ ทำให้เอื้อในการประกอบอาชีพการทำประมง ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง หอยปูปลา บอกเลยครับว่าอุดมสมบูรณ์มาก และมีหลายครอบครัวครับที่ทำสวนยางพารา แม้พื้นที่ของหยงสตาร์นะครับจะไม่มากนักนะ แต่ก็ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ครับ และต่อไปนะครับผมจะพาทุกคนไปล่องแพสัมผัสธรรมชาติกลางทะเลครับ และแพที่ผมใช้ล่องทะเลในวันนี้นะครับบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดาครับเพราะเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทำละครหนึ่งในร้อยครับ ลงแพปุ๊บก็เจอไฮไลท์ปั๊บเลยครับกับฝูงเหยี่ยวแดงนับร้อย น้องครับจะบินโฉบเหนือหัวเราแบบใกล้ชิดสุดๆครับ และหนึ่งไฮไลท์บนแพก็คืออาหารทะเลสดๆบอกเลยครับว่าจัดหนักจัดเต็มทั้งหอยปูกุ้ง และที่พิเศษสุดๆก็คือหอยแว่นหรือหอยเดือนของดีตันหยงสตาร์แถมยังมีปลาหมึกผัดดำปลาจระเม็ดสามรสแกงส้มและเมนูพื้นบ้านที่หาทานยาก ทั้งแกงขาวแกงไก่และสุดยอดความลับของที่นี่นะครับก็คือขนมย่องกองรสชาติหวานมันหนึบหอมเป็นขนมโบราณที่หาทานยากมีแค่ที่นี่ที่เดียวครับ ทานอาหารทะเลสดๆไปพร้อมชมเหยี่ยวแดงนับร้อยบินโฉบเหนือหัวบรรยากาศแบบนี้ครับทำให้มื้อนี้อร่อยขึ้นเป็นพิเศษเลยครับ และภาพที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ไม่ได้มีให้เห็นตลอดเวลาแนวสันทรายนี้ครับจะโผล่ขึ้นมาเฉพาะช่วงน้ำลดเท่านั้นเหมือนมังกรกำลังแหวกว่ายกลางทะเลและนี่คือสันหลังมังกรหนึ่งใน Unseen ของทะเลตรังครับ และจากตรงนี้นะครับผมจะมุ่งหน้าไปยังอีกหนึ่งจุดหมายสำคัญสถานที่ที่ซ่อนตัวอยู่กลางทะเลตรังมีความลับบางอย่างที่ธรรมชาติสร้างขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ครับ และต้องมองจากมุมสูงเท่านั้นถึงจะเห็นได้นี่คือเกาะเหลาตรงครับ เกาะแห่งนี้นะครับเต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ซึ่งในอดีตนะครับประมาณสองร้อยปีก่อนเคยเป็นที่อยู่อาศัยของชาวจีนที่อพยพมาจากเมืองปีนังและชาวอินเดียที่เดินทางมาติดต่อค้าขายกับเมืองไทย และถ้ามองจากมุมโดรนนะครับทุกคนนะครับจะเห็นสัญลักษณ์แห่งความรักที่ธรรมชาติสร้างขึ้นกลางทะเลนั่นคือรูปหัวใจครับ วันต่อมานะครับผมเดินทางไปยังเกาะที่ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในชายหาดที่สวยที่สุดในโลกครับ ผมเริ่มต้นที่ท่าเรือปากเมง โดยไปกับเรือของเลตังไดวิ่ง เรือลำใหญ่ สะดวกสบาย พร้อมอุปกรณ์ดำน้ำครบครัน แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดหมาย ซึ่งเป็นทางผ่าน ผมขอพาทุกคนไปดำน้ำสำรวจโลกใต้น้ำกันก่อน โดยมี dive leader คือครูปรามครับ ครูสอนดำน้ำและเจ้าของเลตังไดวิ่ง ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดตรัง พาเราไปสำรวจโลกใต้น้ำครับ อยากถามพี่เพิกหน่อยครับว่าทะเลตรังเนี่ยแตกต่างจากทะเลที่อื่นยังไงบ้างครับ
อ่าขั้นแรกเลยทะเลตรังอยู่ฝั่งอันดามันหนึ่งคือคือทะเลตรังเนี่ยนักท่องเที่ยวน้อย
อ่า
อ่าเราต้องพูดเลยนักท่องเที่ยวน้อยกว่าจังหวัดอื่นๆแต่ในการที่นักท่องเที่ยวน้อยเนี่ยมันทำให้ความสมบูรณ์ของใต้น้ำของทะเลตรังเนี่ยจะมีเยอะกว่าคนอื่นเขาครับผมนี่เลยถ้าถ้าคนที่เป็นสายดำน้ำลึกสกูบ้าเนี่ยเขาก็จะมักที่จะมาเที่ยวมาหาดู นูดี้ก็คือหนอนทากทะเล ในในจุดที่น้ำตื้นบางตัวอยู่ตื้นจากระดับผิวน้ำประมาณสามสิบเซนเองครับอ่าสามารถหาดูได้ไม่ยากเลยครับในทะเลตรังครับผม
โดย dive site ที่พวกเราจะลงไปนะครับ เป็น dive site ที่หลายคนอาจยังไม่เคยรู้จักมาก่อน นั่นคือประติมากรรมใต้น้ำที่เกาะแหวนครับ ทันทีที่ดำลงไปที่ระดับความลึก สิบห้า เมตรนะครับ เราก็จะพบกับแนวปะการังเทียมจำนวน หกร้อยสิบ แท่ง ซึ่งถูกจัดเรียงเป็นกำแพงรูปตัวยูและมัดซ้อนกันถึง สาม ชั้น สร้างเป็นมิติที่สวยงามใต้ทะเล และเมื่อถึงความลึกประมาณ ยี่สิบ เมตร เราก็จะเจอกับประติมากรรมใต้น้ำครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ จังหวัดตรังได้ริเริ่มโครงการติดตั้งประติมากรรมใต้น้ำ รูปพยูน และรูปอื่นๆ ระหว่างเกาะกระดานและเกาะแหวน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวดำน้ำลึก สามารถสร้างสีสันพิเศษให้กับท้องทะเลตรังได้อีกรูปแบบหนึ่งเลยครับ จุดต่อไปนะครับคือจุดที่ผมพลาดไม่ได้เพราะเป็น unseen ของจังหวัดตรังนั่นคือถ้ำมรกตครับ
ที่ทะเลตรังสิ่งที่เรามีไม่เหมือนคนอื่นเรามีถ้ำมรกตครับผมอันอาจจะเป็นที่เดียวในประเทศไทยหรือว่าที่เดียวในเอเชียนะครับที่อยากให้ทุกคนอ่ะมาลองดูครับผม
ถ้ำมรกตนะครับตั้งอยู่บนเกาะมุกจังหวัดตรังเป็นถ้ำทะเลที่มีปากทางเข้าเป็นโพรงโดยเราครับต้องลอยคอในน้ำเข้าไปผ่านความมืดระยะทางประมาณแปดสิบเมตร
สีของน้ำทะเลจะสะท้อนกับแสงแดดเป็นสีเขียวมรกตแต่วันนี้แดดไม่ค่อยมี แต่ก็ยังพอเขียวบ้าง
แต่ก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะครับลองสังเกตใต้น้ำให้ดีทุกคนนะครับอาจจะได้เห็นฝูงปลาว่ายวนอยู่รอบตัวเรากับน้องอะครับกำลังมาต้อนรับพวกเราสู่โลกอันลึกลับของอาณาจักรมรกตที่ซ่อนอยู่กลางทะเลครับ
พวกเรากำลังรอคอยกันอยู่นะครับ ลอยคอ อ๋อรอขอบคุณครับ
เมื่อถึงภายในถ้ำจะพบกับหาดทรายขาวสะอาดล้อมรอบด้วยหน้าผาสูงชันและน้ำทะเลสีเขียวมรกตที่งดงามครับ โดยช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเข้าชมที่นี่นะครับคือระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงต้นเดือนพฤษภาคมครับ หลังจากดำน้ำมาทั้งวันครูปามาครับก็พาพวกเราไปขึ้นฝั่งที่เกาะกระดานครับ ที่นี่นะครับผมเลือกพักที่กระดานบีชรีสอร์ทเป็นรีสอร์ทติดชายหาดที่มีวิวพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ด้านหน้าซึ่งผมครับจองห้องพักประเภท Deluxe Cottage วิวทะเลอยู่ติดหน้าหาดบอกเลยครับว่าบรรยากาศโรแมนติกสุดๆครับ กระดานบีชรีสอร์ทนะครับมีบริการอาหารเช้าและมีห้องอาหารสามารถสั่งอาหารทานได้จนถึงสี่ทุ่มและมีบริการให้เช่าเรือคายักไว้พายหน้าหาดด้วยนะครับ เย็นนี้นะครับผมมีจุดหมายก็คือ Sunset Beach จุดชมพระอาทิตย์ตกที่ขึ้นชื่อของที่นี่ครับ โดยผมครับเริ่มออกเดินทางผ่านเส้นทางธรรมชาติลัดเลาะไปตามแนวป่า เดินไปสักพักนะครับ ต้นไม้ก็สูงขึ้นเรื่อยๆ แสงแดดที่เคยส่องลงมา เริ่มถูกปกคลุมด้วยป่าดิบชื้น ต้นไม้สูงชัน มีต้นตาด พืชพันธุ์โบราณ อุดมสมบูรณ์มากครับ โดยเขาลือกันนะครับว่าเส้นทางที่ผมเดินนะครับ คือ location ถ่ายทำ Jurassic World ภาค สี่ ผมก็มองไปรอบๆนะครับ ก็รู้สึกเหมือนหลุดไปอยู่ในยุคดึกดำบรรพ์ยิ่งถ้ามีไดโนเสาร์โผล่ออกมาจากแนวป่าตรงหน้านะ ผมคงไม่แปลกใจเลยครับ หลังจากที่เดินกว่า ยี่สิบ นาที ในที่สุดผมก็มาถึง Sunset Beach ครับ ที่นี่ครับคือจุดชมพระอาทิตย์ตกที่นักท่องเที่ยวหลายคนนะครับ ตั้งใจมาสัมผัสบรรยากาศที่เงียบสงบ มีเพียงเสียงคลื่นกระทบฝั่งเบาๆ และที่สำคัญตรงจุดนี้นะครับ คือสถานที่หนึ่งในฉากที่คุณพระกับอนงมานั่งสวีทกันครับ และผมแนะนำนะครับให้พกไฟฉายและยาฉีดกันยุงมาด้วยนะครับ เพราะขากลับอะครับอาจจะมืดและยุงที่นี่ก็เยอะพอสมควร ถึงแม้วันที่ผมมาเนี่ยครับท้องฟ้าจะไม่เปิดเต็มที่นะ แต่ Sunset Beach ก็ยังคงมีเสน่ห์และให้บรรยากาศโรแมนติกสุดๆ ทำให้การมาครั้งนี้ครับคุ้มค่าจริงๆครับ เช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ พระอาทิตย์ค่อยๆโผล่พ้นขอบฟ้า แสงสีทองกระทบกับหาดทรายขาว น้ำทะเลลดลงจนเห็นพื้นทรายกว้างสุดลูกหูลูกตา พอน้ำขึ้น ทะเลเริ่มกลับมาสวยอีกครั้ง น้ำทะเลใสจนมองเห็นริ้วทรายใต้ผืนน้ำ และแนวปะการังน้ำตื้นที่ทอดยาวตลอดแนวชายฝั่ง ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมที่นี่ถึงเป็นหนึ่งใน location สำคัญของละครหนึ่งในร้อย ฉากที่คุณพระกับอนงเดินริมชายหาด บรรยากาศทั้งอบอุ่นและโรแมนติกสุดๆ และที่นี่นะครับได้รับการจัดอันดับให้เป็นชายหาดที่ดีที่สุดในโลก ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเว็บไซต์ World Beach Guide จึงเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกครับ แต่ไม่ใช่แค่ความสวยงามของหาดทราย และน้ำทะเลเท่านั้นนะครับที่ทำให้ที่นี่พิเศษ เกาะกระดานยังเป็นสถานที่จัดพิธีวิวาห์ใต้สมุทรสุดโรแมนติก ซึ่งผมกับแฟนนะครับได้เข้าร่วมงานนี้เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้นะครับก็ครบหนึ่งปีพอดีครับ พิธีวิวาห์ใต้สมุทรจังหวัดตรังนะครับเป็นงานประจำปีที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์เพื่อเฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์งานนี้นะครับเริ่มขึ้นครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าและได้รับการบันทึกใน Guinness World Records ว่าเป็นพิธีจดทะเบียนสมรสใต้ทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไฮไลท์ของงานนี้นะครับก็คือการดำน้ำลึกเพื่อทำพิธีรดสายสังและจดทะเบียนสมรสใต้ทะเล พิธีวิวาห์ใต้สมุทรนะครับไม่เพียงส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความรักและการผจญภัยที่ไม่เหมือนใครดึงดูดคู่รักจากทั่วโลกให้มาร่วมสร้างความทรงจำที่งดงามใต้ท้องทะเลไทยครับ แล้วถ้าทุกคนมีโอกาสอยากลองมาสัมผัสบรรยากาศแห่งความรักใต้ทะเลแบบนี้สักครั้งไหมครับ เป็นไงบ้างครับกับทริปตามรอยละครหนึ่งในร้อยสัมผัสประเพณีวิถีถิ่นผ้าทอนาหมื่นสีประเพณีลูกลมภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านที่มีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมา ลิ้มรสอาหารท้องถิ่นผลิตภัณฑ์ จี ไอ ขึ้นชื่อของจังหวัดตรังตามรอยท่าเทียบเรือโบราณล่องแพชมป่าโกงกางฝูงเหยี่ยวแดงนับร้อย Unseen ถ้ำมรกตและเกาะกระดานเกาะที่มีชายหาดสวยติดอันดับโลกทั้งหมดนี้คือจังหวัดตรังครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม Go Went Gone ไว้นะครับเราจะได้ไปเที่ยวไปผจญภัยกันบ่อยๆ และนี่คือจังหวัดที่ตอบโจทย์นักเดินทางทุกสายทั้งธรรมชาติวัฒนธรรมวิถีชีวิตอาหารและทุกไลฟ์สไตล์ของการท่องเที่ยวกับจังหวัดตรังครับ